เราเริ่มกับเรื่องสถานการณ์ในฮ่องกงนี่ก็ย่างเข้ามาสู่สัปดาห์ที่ 23 แล้วนะครับของการประท้วงในฮ่องกงยังไม่มีทีท่าว่าจะยุติลงแต่อย่างใดก่อนหน้านี้ก็มีข่าวลือนะครับว่ารัฐบาลกลางจีนอาจจะสั่งปลดนางแคลรี่หล่ำผู้ว่าการของฮ่องกงแล้วก็มีการแต่งตั้งคนอื่นขึ้นมาเพื่อรักษาการแทนแต่ว่าทางการจีนก็ได้ปฏิเสธข่าวลือนี้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วพร้อมกับล่าสุดครับมีภาพของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนจับมือกับนางแคลรี่หล่ำที่นครเซี่ยงไฮ้นะครับก็ทางด้านของสำนักข่าวซินหัวนะครับก็มีการเปิดเผยรายงานนะครับว่าประธานาธิบดีสีเนี่ยก็บอกว่าแคลรี่ลัมเนี่ยได้ทำงานที่ยากเป็นจำนวนมากแล้วก็ได้พยายามที่จะทำให้ฮ่องกงมีเสถียรภาพนอกจากนั้นก็ได้แสดงความเชื่อมั่นค่อนข้างที่จะสูงในตัวของนางแคลรี่ลัมรวมถึงทีมงานของเธอนะครับแต่ก็ย้ำนะครับว่าการยุติความรุนแรงและความวุ่นวายรวมถึงการฟื้นฟูระเบียบบ้านเมืองถือว่าเป็นงานสำคัญที่สุดของฮ่องกงในตอนนี้เรียกร้องนะครับบอกว่าให้มีมาตรการที่มีประสิทธิภาพในการที่จะยกระดับความเป็นอยู่ของคนฮ่องกงรวมถึงมีการสร้างการพูดคุยกับทุกภาคส่วนในสังคมด้วย สำหรับความเคลื่อนไหวในครั้งนี้ก็มีผู้เชี่ยวชาญทางการเมืองของจีนที่อยู่ในฮ่องกงก็มองนะครับว่าการแสดงการสนับสนุนแคลรี่ลัมอาจจะเป็นเพียงแค่ตอนนี้เท่านั้นครับสิ่งที่แสดงออกมานั้นไม่ใช่ว่ารัฐบาลจีนชอบนางแคลรี่ลัมหรือไม่ได้หมายความว่ารัฐบาลจีนคิดว่านางแคลรี่ลัมเนี่ยกำลังทำงานได้เป็นอย่างดีเยี่ยม แต่เป็นเพียงแค่ว่าถ้าไม่แสดงท่าทีสนับสนุนก็คงเป็นไปไม่ได้ที่แคลรี่ลัมจะทำหน้าที่ต่อไปซึ่งตอนนี้สิ่งที่รัฐบาลจีนในกรุงปักกิ่งต้องการก็คือการให้บังคับใช้กฎหมายความมั่นคงนะครับซึ่งจะเป็นการให้อำนาจกับตำรวจมากขึ้นในการจัดการกับผู้ประท้วงและภายใน1ปีนี้ก็ยังคงมีโอกาสครับที่รัฐบาลจีนอาจจะสั่งปลดนางแคลรี่ลัมได้หรืออาจจะมีคำสั่งปลดในช่วงการประชุมสภาประจำปีที่จะมีขึ้นในเดือนมีนาคมปีหน้านะครับ แต่ว่ามีความเห็นของผู้แทนคนเดียวจากฮ่องกงที่ไปอยู่ในสภาของจีนนั่นก็คือตัมหยิวชุงบอกว่าการพบกันของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงกับแคลรี่ลัมนั้นจะสามารถช่วยสยบข่าวลือที่จะปลดเธอได้นะครับซึ่งแคลรี่ลัมกับประธานาธิบดีสีก็ไปที่นครเซี่ยงไฮ้ไปเข้าร่วมงานเอ็กซ์โปเพื่อการนำเข้านานาชาติของจีนนะครับที่ประธานาธิบดีสีเนี่ยมีกำหนดจะต้องพบกับผู้นำหลายประเทศมีตารางเวลาที่ค่อนข้างที่จะแน่นทีเดียวนะครับแต่ว่าตามหยิวชุงก็มองว่าการที่มีตารางเวลาที่แน่นแต่ยังมีเวลาที่จะมาพบกับแคลรี่ลัมก็แสดงอะไรบางอย่างที่รัฐบาลจีนต้องการสื่อออกมาอย่างชัดเจนนะครับนอกจากนั้นประธานาธิบดีสียังคงให้การยอมรับการทำงานของลัมในระดับที่เหมาะสมแต่ก็ไม่ได้ชมมากนักนะครับเพราะว่าสถานการณ์ในฮ่องกงนั้นยังคงไม่สงบ ในการประชุมผู้นำพรรคคอมมิวนิสต์นะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยก็มีข่าวออกมาว่ามีการหารือกันในเรื่องของการที่จะมีการ เปลี่ยนปรับปรุงในเรื่องของการแต่งตั้งแล้วก็ถอดถอนผู้ว่าการเกาะฮ่องกงรวมไปถึงเจ้าหน้าที่สำคัญสำคัญด้วยเรื่องนี้ก็เป็นจุดสนใจเป็นอย่างมากแต่ก็ไม่ได้มีการเปิดเผยรายละเอียดว่าจะมีการปรับปรุงอย่างไรแต่มีคำเตือนออกมาว่าพรรคคอมมิวนิสต์ของจีนจะไม่ทนต่อการท้าทายแนวคิด1ประเทศ2ระบบเป็นอันขาดนะครับ ขณะที่นักการเมืองฝ่ายค้านของฮ่องกงครับก็ให้ความเห็นภาพที่แครีลัม จับมือกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงว่าเรื่องนี้อาจจะส่งผลเสียต่อสถานการณ์ในฮ่องกงเพราะว่าเหมือนกับเป็นการตอกย้ำนะครับในสิ่งที่ผู้ประท้วงพยายามจะบอกมาตลอดว่าแครีลัมนั้นเป็นเพียงหุ่นเชิดของรัฐบาลจีนและภาพนี้ก็อาจจะทำให้คิดได้นะครับว่ารัฐบาลจีนกำลังกระชับอำนาจมากยิ่งขึ้น คาดว่าในการไปจีนครั้งนี้ของแครีลัมจะไม่ใช่เป็นเพียงแค่ไปการพบกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงแล้วก็เข้าร่วมงานเอ็กซ์โปเท่านั้นนะครับเธออาจจะเดินทางต่อไปยังกรุงปักกิ่งเพื่อไปเข้าพบเจ้าหน้าที่ระดับสูงในโครงการพัฒนาพื้นที่อ่าวหรือที่เรียกว่า Greater Bay Area ซึ่งก็จะเป็นพื้นที่ 9 เมืองในมณฑลกวางตุ้งแล้วก็รวมไปถึงพื้นที่เขตปกครองพิเศษฮ่องกงและก็มาเก๊าเพื่อที่จะเป็นการเปิดทางให้คนฮ่องกงสามารถที่จะเข้าไปทำงานหรือว่าอยู่อาศัยในพื้นที่ดังกล่าวได้ง่ายมากยิ่งขึ้นก็จะอาจจะมีการออกมาตรการเพื่อที่จะดึงดูดคนฮ่องกงที่มีศักยภาพสูงนะครับอาจจะมีมาตรการในการยกเว้นภาษีมีการส่งเสริมนวัตกรรมนะครับรวมถึงการเป็นผู้ประกอบการให้กับคนหนุ่มสาวทั้งในฮ่องกงแล้วก็มาเก๊าเพื่อที่จะเป็นหนทางในการสร้างงานให้กับคนในฮ่องกงเป็นการลดแรงกดดันทางสังคมซึ่งการว่างงานหรือว่าหางานยากเนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดการประท้วงใหญ่รัฐบาลในครั้งนี้นะครับนั่นก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดในฮ่องกง